จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะพ่อค้าบะหมี่ ลักชุดชั้นในสาว เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม ที่สถานีบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี พันตำรวจเอกสิรภพ อนุศิริ ผู้กำกับการสถานีบางบัวทอง ก็ได้เชิญตัวนางสาวแย้มอายุ 28 ปี เพื่อเข้ามาดูของกลางซึ่งเป็นชุดชั้นใน หลังจากตำรวจฝ่ายสืบสวน ได้จับกุมตัวนายธนาอายุ 39 ปี บ้านอยู่ตำบลเสาหิน อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ได้พร้อมของกลาง ภายหลังจากที่สืบทราบว่านายธนานั้นเป็นคนร้ายที่บุกเข้าไปขโมยชุดชั้นในของนางสาวแย้ม พันตำรวจเอกสิรภพได้เปิดเผยว่าคดีนี้สืบเนื่องมาจากผู้เสียหายได้เข้ามาแจ้งความว่าชุดชั้นในถูกคนร้ายขโมยไป ฝ่ายสืบสวนเองจึงได้ออกสืบหาคนร้าย ก่อนที่จะเข้าจับกุมตัวนายธนาได้ในขณะที่ยืนขายบะหมี่อยู่ภายในตลาดบางใหญ่ จากนั้นได้นำตัวไปค้นหาของกลางที่บ้านพัก จนกระทั่งเจอชุดชั้นในผู้หญิง วางอยู่บนเตียงในห้องนอนชั้นสอง ซึ่งนายธนาเองก็ได้ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนลักชุดชั้นในจริง และก็ได้ทำเป็นครั้งแรก แต่เจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อ เนื่องจากพบว่ายังมีชุดชั้นในอีกจำนวนมาก จึงจะได้ประสานผู้เสียหายที่เคยถูกลักชุดชั้นในมาดูของกลาง ด้านนายธนาก็ได้ให้การว่า ตนนั้นได้ไปกินเหล้ากับเพื่อนที่หมู่บ้าน จนกระทั่งได้ไปเจอนางสาวแย้ม แล้วก็รู้สึกชอบ ในวันเกิดเหตุได้เดินทางจากตลาดบางใหญ่ไปที่บ้านของนางสาวแย้ม แล้วก็ได้เห็นชุดชั้นในตากอยู่ จึงเดินวนไปวนมาเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครเห็น จากนั้นก็ได้เข้าไปขโมยเอาชุดชั้นในทั้งหมดที่แขวนอยู่ เนื่องจากตนนั้นแอบชอบนางสาวแย้มตั้งแต่แรกเจอ แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงตัดสินใจเข้าไปขโมยชุดชั้นในเพื่อเอามาไว้ดูต่างหน้า ทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยมีโทษจำคุกไม่ต่ำกว่า 7 ปีแก่นายธนา ก่อนที่จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ